พระเจ้าคือพลังหรือไม่บางคนถามนะครับพลังจะต้องไปอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับเช่นมนุษย์มีพลังช้างมีพลังนะครับรถมีพลัง พลังเกิดจากอะไรอีกทีหนึ่งนะครับแต่รถเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่มีพลังขับเคลื่อนเพราะมนุษย์เป็นผู้มีชีวิตมีความสามารถมีความรอบรู้ไปออกแบบรถนะครับด้วยกับสิ่งอุปกรณ์ชนิดต่างๆแล้วก็ใส่น้ำมันไปทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนได้นะครับก็ต้องอาศัยผู้มีชีวิตในการออกแบบสำหรับรถมนุษย์เรามีพลังไหมมีเกิดจากไหนมนุษย์เราพิสูจน์แล้วสร้างตัวเองไม่ได้ซับซ้อนเป็นอย่างมากเกิดเองไม่ได้จะต้องมีผู้สร้างก็มีพลังโดยปริยายแต่พลังในตัวมนุษย์นั้นก็ถูกจำกัดไว้นะครับสู้พลังช้างไม่ได้สู้พลังม้าไม่ได้ก็คือสุดท้ายมนุษย์เองก็จะต้องมีผู้มีชีวิตเป็นผู้ที่สร้างเราอีกทีหนึ่งและก็ออกแบบเรานะครับให้มีพลังถึงระดับหนึ่งซึ่งสู้ช้างไม่ได้นะครับพลังในเรื่องความเร็วก็สู้รถไม่ได้รถมีความเร็วกว่ามนุษย์มนุษย์วิ่งแข่งกับรถเนี่ยมนุษย์ก็แพ้รถนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่พลังครับพระเจ้าไม่ใช่พลังอย่างที่เราเข้าใจพระเจ้าคือผู้ที่มีชีวิตเป็นผู้มีความรอบรู้นะครับและพระองค์เองก็มีพลังพลังของพระองค์เนี่ยคืออำนาจในการที่พระองค์จะสร้างสิ่งใดตามที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่เป็นนามธรรมมีพลังลอยๆอยู่ไม่ใช่ครับพระเจ้าเป็นผู้มีชีวิตมีความรอบรู้นะครับและพระองค์ก็มีพลังมีอำนาจนะครับพลังในที่นี้คือพลังในการแสดงอำนาจในการสร้างสิ่งใดในการบริหารจักรวาลในความหมายนี้นะครับเพราะฉะนั้นพลังในที่นี้ถ้าหมายถึงอำนาจในการสร้างสิ่งต่างๆพระเจ้ามีอำนาจแน่นอนครับนะครับส่วนพลังอย่างที่ผมบอกพลังจะลอยๆอยู่ไม่ได้มันจะต้องมีไปเกาะอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเกาะอยู่กับรถยนต์ไปเกาะอยู่กับสิ่งมีชีวิตมนุษย์ไปเกาะอยู่กับเสือไปเกาะอยู่กับช้างเป็นพลังออกมาแต่สิ่งเหล่านั้นมันต้องไปเกาะอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดและสิ่งนั้นมันเกิดเองไม่ได้สุดท้ายมันก็จะต้องมีผู้ที่สร้างสิ่งนั้นมาเช่นรถไม่มีชีวิตก็จะต้องอาศัยมนุษย์ไปออกแบบมาและก็จะมีพลังขับเคลื่อนโดยมนุษย์เนี่ยไปวางโปรแกรมไว้จะต้องใช้พลังแบบนั้นแบบนี้ใส่น้ำมันจึงเกิดพลังนะครับตัวมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตเสือสิงสารสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเหล่านี้เกิดเองไม่ได้อย่างที่เราเคยอธิบายไปเรื่องเซลล์เรื่องโปรตีนโมเลกุลเกิดเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่พลังลอยๆเป็นนามธรรมแต่พระเจ้านั้นเป็นผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีพลังอำนาจนะครับด้วยพระองค์เองนะครับและพระองค์ก็สร้างสิ่งต่างๆมาครับผม